อืม
รายได้บริษัทไม่มั่นคงมากขึ้น ประหยัดมากขึ้น
ค่ะ
แล้วตัวเรามีหนี้ก้อนหนึ่งที่ต้องจ่ายรายเดือนคงที่
อืม
ตัวหนึ่งคงที่ตัวหนึ่งขึ้น
ค่ะ
แต่ตัวที่มาจ่ายทั้งสองตัวเนี้ย เท่าเดิม คือเงินเข้าเท่าเดิม
ค่ะ
แต่ที่จะจ่ายเนี่ยมีตัวคงที่อยู่แต่ละเดือนเท่านี้
ใช่
และมันมีอีกตัวหนึ่งที่อาจจะอาจจะขึ้น อ่าเห็นอะไรไหม
ความไม่สมดุลเกิดขึ้นแล้ว
ความไม่สมดุลเกิดขึ้นอ่าเพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าเอาอยู่เนี่ย
อืม
มันก็จะไปต่อยาก
ค่ะ
เออเรื่องพวกนี้ในในผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเครดิตบูโรเดินสายไปหกเดือนนี้ที่ผ่านมานะครับร่วมกับธนาคารประเทศไทย ร่วมกับคุ้มครองเงินฝากร่วมกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเราไปเนี่ยในในหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการในหลายจังหวัดเนี่ยอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยท่านก็เล่าให้เราฟังว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยคนงานของเขาเนี่ย
อืม
มีประสิทธิภาพในการผลิตเนี่ย น้อยลงเมื่อเทียบกับคนงานต่างชาติ
ค่ะ
เพราะว่า พอมีหนี้เกิดขึ้นเขาก็ไปสำรวจกันภายในนะครับ
ค่ะ
พอมีหนี้มากขึ้นเนี่ย คล้ายๆสมาธิในการทำงานเนี่ยมันน้อยลง
อืม เป็นผลมาจากความเครียดที่จะ
ความเครียดใช่
ต้องทำอะไรต่อไปนั่นเองอ่ะมีอีกหนึ่งสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะ
ใช่
คุณออนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณออนเชิญถามได้เลยค่ะ
เอ่อจะขอสอบถามนิดนึงนะคะ
ว่า
ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อซื้อมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะเมื่อปีที่แล้วตอนนี้เราใช้ได้ประมาณไม่กี่ประมาณสองสามงวดเนี่ยเราก็เอารถไปคืน
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ดิฉันเนี่ยเป็นคนค้ำ
อือฮึ
ดิฉันเป็นคนค้ำนะ
คุณออนเป็นคนค้ำ
แต่ตอนนี้มันติดต่อคือเราก็เขาบอกว่าเอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปขายทอดตลาดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ได้หมื่นกว่าบาท
โอเคคุณออนผม
ตอนนี้ดิฉันเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกบัตรเครดิตไว้จะมีผลเสียไหมคะ
คุณคุณออนกังวลใช่ไหมครับว่าประวัติจะไปติดคุณประวัตินี้จะไปเยอคุณออนเปล่า
ฮัลโหล
คุณออนกลัวว่าไอ้ประวัติที่เป็นหนี้เสียเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในประวัติคุณออนใช่ไหม
ฮัลโหลไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะพี่ขอ ฮัลโหล
ฮัลโหลคุณออนได้ยินไหมครับ
ค่ะคุณออนคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลผมได้
ฮัลโหล พี่ได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินชัดเจนเลยค่ะ
ผมได้ยินผมได้ยินครับชัดเจน
แต่ได้เวลามันพูดมามันเสียงซ่าๆฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่เป็นไรอ่ะคุณออนเล่ามา
ค่ะ อันนี้เนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยแหละค่ะคือดิฉันเป็นคนค้ำ
เออ
แต่นี้ก็ไม่ได้ชำระอะไรกันเลยก็มีจดหมายมาว่า
เขาเอารถเยอะเขายึดรถไปขายแล้ว
ใช่ค่ะเอามอเตอร์ไซค์ขายทอดตลาดแล้ว
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้ส่วนขาดมีไหมยึดรถไปขายแล้วยังเงินไม่พอมีไหม
มีค่ะยังค้าง
อ่าแล้วแล้วใครทำในต่อ
แล้วตอนนี้เขาให้เราชำระหนี้แต่ทำไมต้องชำระเป็นเงินเต็ม
อ่าเพราะคุณออนไปค้ำเขาก็ต้องเขาก็ต้องมาหาคุณออนแหละเพราะเขาหาลูกหนี้ไม่เจอ
ติดต่อเจ้าหนี้ลูกหนี้ก่อนใช่ไหมคะเป็นผู้ซื้อก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ครับเขาติดต่อเวลาค้ำเนี่ยคุณออนไปค้ำเนี่ยไปดูสัญญาได้เลยคุณออนไปค้ำในฐานะลูกหนี้ร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตามเอาคุณออนก่อนก็ได้
ถึง ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณออนไปจ่ายยัง
อะไรนะคะเขายังไม่
คุณออนไปไปชำระยังส่วนต่าง
ส่วนกลางยังค่ะที่เหลือยังไม่ได้ชำระอะไรเลย
อ่าแสดง อ่าผมถามงี้คุณออน
แต่ทีนี้มันจะเป็นผลเสียกับดิฉันไหม
อ่าโอเคคุณออนครับข้อที่หนึ่งคนที่คุณออนไปค้ำเนี่ยเป็นใคร
เป็นญาติกันค่ะ
เออเลิกคบยัง
อะ
เลิกคบไปหรือยัง
อะไรนะพี่ไม่ได้ยินเลย
คุณออนคุณออน
ยังติดต่อกันได้อยู่ไหมคะ
ยังติดต่อกันได้อยู่เปล่า
อ๋อติดต่อก็ได้ค่ะติดต่อ
ค่ะ
แล้วถามเขาไหมว่าทำไมไม่ไปจ่ายคืน
ได้ เรายังไม่ได้ชำระทางทางทางคนซื้อเนี่ยเขาเขายังไม่ได้ไปชำระ
ทำไมไม่ไปจ่ายคืนเป็นหนี้แล้วทำไมไม่ไปใช้หนี้
เขาเขาเขาบอกว่าเขาติดภาระอยู่เขายังไม่ได้ชำระ
อ่าถ้าอย่างนั้นคุณออนคืออย่างนี้ครับคุณออนครับ
คือตอน แล้วมาตอนหลังที่เขาไปติดต่อแล้ว
อ่าโอเคเขาเขาไม่จ่าย
เขาบอกว่า ทำไมไม่ค่าใช้จ่ายสมมติว่ารถคันนี้สมมตินะหกหมื่นกว่าสมมตินะคะอันนี้คือตามยอดหกหมื่นกว่าในเมื่อขายทอดตลาดแล้วหมื่นกว่าบาทมันก็เหลือชำระแค่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
อืม อืม
แต่ทำไมมาจดหมายมาเจ็ดหมื่นกว่า
อ๋อคุณคุณออนครับอย่างนี้ครับไอ้เรื่องตัวเลขไม่เป็นปัญหา
ว่า จ้ะ
เวลานี้เจ้าหนี้เขา น่าจะรู้แล้วว่าลูกหนี้เนี่ยจ่ายไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงมาเอาที่ผู้ค้ำเป็นหลัก
ค่ะ อ๋อ
นะครับคุณออนหนีไม่พ้นนะครับเพราะไปเซ็นไว้แล้ว นะครับ
ค่ะ ฮัลโหล
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณออนหนีไม่พ้นนะครับวิธีการที่ถูกต้องคุณออนรีบไปเจรจากับเจ้าหนี้เสียข้อที่หนึ่งนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จะจ่ายเท่าไหร่ก็ไปเคลียร์กันให้จบนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อมูลหรือประวัติหนี้เสียบัญชีนี้
ค่ะ
ของคุณออนไม่มีอยู่ในเครดิตบูโรครับ
อ๋อถ้าเรายอมจำนนกับเขา
ไม่ไม่ครับคุณออนเป็นผู้ค้ำเครดิตบูโรไม่เก็บประวัติของผู้ค้ำนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อถ้าเรายอม
แต่คุณออนมีหนี้กับเจ้าหนี้ เพราะฉะนั้นคุณออนต้องไปเคลียร์กับเจ้าหนี้
ค่ะ อ๋อ
แยกเป็นสองเรื่องนะฮะเรื่องข้อมูลเนี่ยคุณออนไม่มีกับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะไม่ต้องกังวล
ค่ะ
แต่เรื่องที่คุณออนต้องไปจ่ายหนี้แทนญาติเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นเป็นเรื่องความรับผิดชอบที่คุณออนจะต้องไปเคลียร์
ใช่ค่ะจำร่วมค่ะ
อ่า อ่าร่วมทีนี้ ผมต้องถามให้ชัดๆคุณออนค้ำหรือกู้ร่วม
ค้ำค่ะ
อ่าค้ำถ้าค้ำไม่มีข้อมูลที่เรา
ค่ะ
แต่ถ้ากู้ร่วม บัญชีนี้อยู่ในประวัติคุณออน
อ่าฮะ
อ่าต้องพูดให้ชัดนะครับเพราะฉะนั้นวิธีเดียวเวลานี้คุณออนครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงญาติก็ไม่จ่ายคุณออนก็ต้องไปจ่าย
อ่าฮะ
คุณออนเคยได้ยิน คติคนโบราณไหมครับ
ว่า
ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร
อ่าฮะเข้าใจ
เออ แล้วเจ็บแล้วจำไหมตอนนี้
อ่า อ๋อค่ะ
อ่าญาติกันนะเนี่ยอันนี้ญาติกันนะอ่า
ใช่ ค่ะค่ะค่ะ
ผมแนะนำเป็นข้อสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
เลิกคบญาติคนนี้เสีย
ค่ะ
อ่า
อ่า
ถูกไหมครับ
แต่แต่ถ้าเกิดว่าขอถามนี้ถ้าเกิดญาติเขายอมจำนนยอมชำระหนี้ให้
เขาชำระหนี้ก็จบไป
ถ้ายอมชำระหนี้มันก็จะมันของเราประวัติเราก็ไม่มีเสียใช่ไหมคะ
ประวัติคุณออนไม่เกี่ยวกับผม อ่า บัญชีนี้ บัญชีมอเตอร์ไซค์นี้บัญชีของหนี้มอเตอร์ไซค์นี้
ค่ะ
ไม่มีเก็บไว้ที่ผม
ค่ะ
เพราะคุณออนเป็นคนค้ำไม่ใช่คนกู้เราเก็บเฉพาะประวัติคนกู้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
เคลียร์นะครับ
ค่ะเข้าใจค่ะถ้าอย่างนั้น
อ่าเป็นหนี้ต้องใช้หนี้ส่วนข้อมูลมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณออนค่ะ
ค่ะ
ผมย้ำอีกทีนะครับ
อืม
คุณนิติรัตน์ไปกู้รถผมไปค้ำ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ย ประวัติ บัญชีที่กู้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่คุณนิติรัตน์
คนเดียว
คนเดียว
ชำระคนเดียวอะไรคนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเกิดเบี้ยวชำระขึ้นมาผลเขาก็จะไปตามที่คุณสุรพล
ถูก คนค้ำ
คนค้ำด้วยแต่ประวัติในเครดิตบูโรก็จะไม่มี
ด้วย ใช่ ไม่มี
จะมีแค่คนซื้อชื่อ
คนคนกู้
คนกู้คนเดียว
ยึดหลักแค่นี้ครับ
อืม
เราเก็บแต่ประวัติคนกู้
ค่ะ
เราไม่เก็บประวัติคนค้ำ
อืม
บัญชีนั้นๆนะบัญชีนั้นครับ
ค่ะ อืม อย่างกรณีคนที่ไปกู้ซื้อบ้าน
อืม
กู้คนเดียวไม่ไหว เอาสามีเอาญาติพี่น้องมากู้ร่วม
อย่างนี้บัญชีนั้นอยู่ทั้งสองคน
อืม
เปิดบัญชีนี้สมมติว่าคุณภรรยาไปกู้บ้าน
ค่ะ
แสนหนึ่ง
ค่ะ
นะ บัญประวัติบัญชีแสนหนึ่งก็จะอยู่ที่คุณภรรยา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันคุณสามีไปกู้ร่วมไอ้แสนหนึ่งเนี้ยก็อยู่ที่คุณสามีด้วย
อืม แสดงว่าจะมีวงเงิน หนึ่งแสน บาทอยู่ที่ทั้งสองคน
ทั้งสองที่อ่าเพราะเพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่าย
ค่ะ อื
คนให้คนคนที่เขาปล่อยกู้เนี่ยเขาไม่รู้นะ
ม ค่ะ
เงินจะมาจากไหนเขาไม่รู้เขารู้แต่ว่าเขามีลูกหนี้สองคน
อืม ค่ะ ที่จะไปตามชำระหนี้มาได้
เออ ใช่ใช่
อืม เอาละค่ะ เราคุยเรื่องหนี้สินกันมา จนรู้สึกว่าเริ่มเครียดเหมือนกันนะคะ พักกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้สมองได้ปลอดโปร่งสักนิดนึง เดี๋ยวมาเติมความรู้กันต่อ เกี่ยวกับการบริหารจัดการหนี้ให้มันสบายๆนะคะช่วงหน้าค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ